แน่ทำอะไรอยู่ครับผมทุกคนคิดถึงกันไหมครับผมคิดถึงพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะครับถ้าสถานการณ์ดีขึ้นหรือว่าทุกๆอย่างดีขึ้นเนี่ยก็หวังว่าเราจะได้เจอกันนะครับผมคิดถึงพี่ๆทุกคนมากเลยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับไว้เจอกันนะครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้ทุกคนเจอกับอะไรมานะครับหรือว่าพรุ่งนี้ทุกคนเนี่ยจะเจอกับอะไรบ้างแต่ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยพักผ่อนเยอะๆนะครับเพราะว่าการฝันดีเนี่ยก็สำคัญแต่ถ้าเกิดฝันถึงกันเนี่ยก็คงจะดีนะครับผมไว้เจอกันนะครับ มียิ้มกันหรือยังครับผมขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะครับขอให้ทุกคนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะครับพักผ่อนเยอะๆนะครับผมส่วนผมนะครับจะส่งกำลังใจกองโตๆให้พี่ๆแฟนคลับทุกคนเลยครับ ครับทุกคนเป็นไงบ้างครับทำงานกันเหนื่อยไหมครับยังไงก็อย่าลืมพักผ่อนกันด้วยนะครับไปหาข้าวกินเติมพลังก่อนแล้วจะได้มาลุยงานกันต่อนะครับผมสู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับไว้เจอกันครับ สวัสดีครับผมกลัฟคณาวุฒินะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับอาคารเรียนหลังใหม่หลังนี้ด้วยนะครับผมนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆนักเรียนทุกๆคนนะครับผมเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่และก็คุณครูด้วยนะครับและที่สำคัญเนี่ยต้องตั้งใจเรียนด้วยนะครับแล้วผมนะครับก็อยากจะขอขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนมากเลยครับที่ร่วมกันบริจาคหรือร่วมกันสมทบทุนเข้ามานะครับทำให้เกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผมและผมนะครับก็หวังว่าอาคารเรียนแห่งนี้เนี่ยจะทำให้น้องๆ แล้วก็คุณครูทุกคนเนี่ยใช้ในการอำนวยความสะดวกในการเรียนการสอนได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมเป็นกำลังใจทุกคนนะครับสู้ๆตั้งใจเรียนนะครับไว้เจอกันครับ